โอเค เริ่มนะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะคัดอีกทีตอนจบเงื่อนแหละเอ้ยมึงดูอะไรนี่
โอ้ยเค
บอกให้หาเงื่อนมาดูหาเงื่อน
เอ้ย
หาเงียน
เอาเล
เงียนครับอันนี้คือ
อ้าว
ย
เงียนครับ
เงื่อนไงอ้าว3 4 action สวัสดีครับพวกเรา
หิวข้าวครับ
อะไรวะเนี่ย
เด็
เอาใหม่
เอาใหม่
ลาดตระเวนอ่ะ
3 4 action สวัสดีครับทุกคน
พวกเรา
สวัสดีครับพวกเรา
หิวข้าว
ราด
ลาดตระเวน
ไม่ต้องทำคลิปเลย
เอาใหม่สวัสดีครับพวกเราลาดตระเวน
ลาดตระเวนครับ
ลาดตระเวนครับ
ครับผม
ครับผม
เอาเลยแล้วกัน
หิวข้าวครับหิวข้าว
วันนี้นะครับพวกเราก็มาแคมป์ที่ผาชันนะครับผม
ครับเฮ้ยเขายังไม่รู้จักเลยใครบ้างนี่นั่งกันอยู่เนี่ย
ก็ อ๋อผม Job The Lost ครับผม
ไม่ดิเราเปลี่ยนใหม่แล้ว Job ลาดตระเวน
สวัสดีครับผม Job ลาดตระเวนครับผม
ครับผม ผมเจลาดตระเวนครับ
ผมเพชรครับ
เพชรอะไรครับ
เพชรมายา
มายา แต่ตอนนี้หิวข้าวครับหิวข้าวมาก
ไม่ใช่เอาไว้เพชรลาดตระเวนเนี่ย
ผมเซเว่นหนุ่มครับเนี่ย
เออครับ วันนี้เรามาทำอะไรครับพี่
โอเค
Job
เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนน้องๆนะครับ
อะไรจะเล่นอะไร
ผูกเงี่ยนครับผูกเงี่ยน
ผูกเงี้ยนผูกเงี้ยนงำ
ผูกเงี่ยน
เงื่อน เงื่อนเหรอ
เวลาเราเงี่ยนเราทำไงครับ
นะเวลาเราเงี้ยนหนังโป๊ไงครับ
เฮ้ยจบ เราจะมาผูกเงื่อน
จบ
คัด เดี๋ยวเราจะเริ่มจากเงื่อนแรกกันก่อนนะครับผมอันนี้เป็นเงื่อนที่หลายคนอาจจะรู้จักแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่รู้จักเพราะว่ามันง่ายจริงๆจนหลายคนมองข้าม
เงื่อนอะไรอ่ะ
นั่นคือเงื่อนพี่รอดนะฮะ เริ่มจากง่ายๆนะครับผมนำเชือก
พี่รอดเนี่ยมันเหมือนพี่รุดไหม
ไม่ แม่งเอ้ยไม่เตรียมกูเลย
โอ้โห
นะครับ เริ่มแรกนะครับเรานำเชือกขึ้นมานะครับแบ่งเป็นซ้ายแบ่งเป็นขวาเอ้ยซ้ายไหนปะซ้ายขวานะครับผมหลังจากนั้นก็มาไม่ถ่ายแม่ง
นี่ซ้ายพี่ เดี๋ยวก็มาก่อน
ไม่ถ่ายแม่งเลย
เอาก่อน
เอ้ย
ไปล่นเนี่ย
เอาก่อน
อย่าลนอย่าลนดิ
ล่นนี่ก็โดน
ไม่ถ่ายแม่งอะ
เอาก่อนเอาก่อน
เอาไป ซ้ายแล้วขวานะครับผมเป็นซ้ายมือผมแล้วกัน
ครับ
แล้วง่ายๆนะครับผม ซ้ายทับขวานะครับแล้วก็ขวาทับซ้ายนะครับผม จากนั้นเราก็กระตุกครับปึ้ง มันจะไม่หลุดครับผม
แล้ว
เอา
แล้ววิธีแก้เงี่ยนล่ะครับ
มันมีประโยชน์อะไรบ้างอะ
มันจะไม่หลุดเนี่ย
มันมีประโยชน์อะไรบ้างอะพี่
ไม่มี
แล้วจะทำทำไม
รัดของรัดของรัดของตึงของ
เอาไว้ดึงเอา
ต่อเชือกต่อเชือกครับ
เออ
ไว้ต่อเชือกกรณีเชือกมันขาดจาก
อ่า
อืม
กันนะครับผมมันก็จะดึงไม่หลุดนะครับ
เวลาแก้เงี่ยนล่ะครับ
มีวิธีแก้เงี่ยนก็ต้องถอดเข็มขัดออกก่อน
อะไรวะเนี่ย
อะไรเงี่ยน
ขายเลย
เอามาก่อน
เอาไป นะครับวิธีแก้เงื่อนนะครับ จับคู่แบบนี้ครับผมจับทั้งปมแบบนี้ครับแล้วก็กระตุกดึงกลับมา ปึ๊บมันก็จะหลุดออกจากกันง่ายๆแค่นี้ เสร็จไปแล้วหนึ่งเงื่อนครับผมกับเงื่อนพิรอดนะครับเอาไว้ต่อเชือก
ครับผมไม่ต่อเชือก
โอเคแล้วสำหรับเงื่อนต่อไปนะอันนี้จะเป็นเงื่อนผูกเปนะครับผมไม่รู้ว่าเขาเรียกเงื่อนอะไรเอาเป็นว่าเอาตามพวกเราเข้าใจแล้วกันเนาะเวลาเราผูกเป
เงื่อนผูกเป ที่เราใช้ผูกเปบ่อยๆ
ที่เราใช้ผูกเปบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวสมมุติว่ามีต้นไม้เดี๋ยวขอต้นไม้ดิ
ต้นใหญ่มากเลย
ครับ
<laughs> รูปอะไรพี่รูปอะไรรูปอะไร
แกเอาไปเนี่ย
ไม่รูปเอาขนให้มันปกติเหมือนเดิมไง
รูปทำไมมึงรูปทำไมเนี่ย
รูปทำไม
นะ คุณหมู
เดี๋ยว
เอาไปโอเคส่วนมากเชือกเปเนี่ยมันจะมากันเป็นคู่กันอย่างนี้นะ ก็ยาวประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเปนี้เราจะเริ่มจาก อ้อมนะครับมาทางซ้ายมือนะครับผม
นี่สมมติว่าเป็นต้นไม้
ใช่ จะสังเกตนะครับมันจะเป็นคู่กันนะมันจะต่อกันอยู่ตลอดนะจากนั้น พันอ้อมด้านบนนะครับผมลงมาล่าง2รอบนะครับ แล้วก็ เอาปลายเนี่ย เอานิ้วเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรคลี่หรือแบะ
แดง
ขี้กูไปขี้ก่อนนะ
ไม่ใช่คนละคลี่อันนี้คลี่แบะโอ้ใช้คำว่าแบะดีไหมเนี่ย
ทางออก
ทาง
ทางออก
มันไปใหญ่แล้ว <laughs> วิ่งทาง
เอางี้แหละเอาทางออกเนี่ย
ฉี่มันออกมาเลยฉี่เนี่ย
ได้ ทางออกมาแล้วก็เอาตัวนี้ กลับเข้าไปครับ แล้วก็ลูดที่มันเป็นปมเนี่ยกลับเข้าไปก็จะติดอยู่อย่างนี้นะครับผมก็จะไม่หลุดออกมาเงื่อนอยู่ไหม
ครับ
<laughs> โอเคครับจบไปแล้วนะครับผมสำหรับเงื่อนผูกเปลนะฮะผมอันนี้ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้
ดึงแล้วทำไมต้องเอ็กรอใส่กล้องเลย
นะ น้องๆหนูๆจำไปใช้กันนะเด็กดีเด็กดี ราก
เงินลากเงินลาก
เป็นยังไงเงื่อนลาก
รออะไร
ลอลิง
รอลิง
ลาก
ลาบ
ลาก
เหี้ยอากาศโคตรดีเลย
เงื่อนแบบลากจูงอะนะ
เงื่อนลากเอาไว้ทำอะไร
ไหน ซ้อมเสร็จยังซ้อมเสร็จยัง ไอ้หนุ่มซ้อมนานยังวะ
ใจเย็นสิ เล่นอะไรกันเนี่ยนี่ เอาไว้ดึงครับเอาไว้ดึงรัดครับนี่มันจะลากถ้าเราดึงมันจะตึง
ไหนเป็นยังไง เงื่อนลาก
เข้าใจปะ
มัน
มีประโยชน์เลยดักสัตว์เหรอ
เวลาดักสัตว์ดักสัตว์ดักเหี้ยนะครับ
มาสอนมาสอนก่อนมาสอนก่อน
แด้วย
นะเอานี่ไป
เสียซ้อมกันเอาเลยดีนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ซ้อมกันนี้
ไม่ต้องซ้อม
นี่แหละ
เอาเลยสดเลยไม่เป็นไรมันคัดได้
นี่คือเชือกนะครับ
ครับ
ไอ้เดี๋ยวเงื่อนต่อไปเงื่อนอะไรล่ะ
เงื่อนงำ
อันนี้เงื่อนอะไร
เงื่อนลากครับ
เงื่อนราก
เงื่อนลากลอลิงนะครับไม่ใช่รอเรือนะครับ
อ๋อลอลิงเงื่อนลากอ๋อ
คนไหนว่ารอเรือชัดจังหรือว่า
ทำไงทำไง
เอายังไงต่ออ่ะ
เงื่อนนี้นะครับ
โอ้แม่งตากล้องแม่งมุมแปลกมากเลย <laughs> มุมเสยอ่ะ อ๋อ ต่อ
เราอย่าเอาซ้ายทับขวานะครับเอ้ยขวาทับซ้ายสิ
พูดขวาเป็นขวาดิ
ขวา พูดคนสารคามเอ้ยสารคามไม่ได้โควิดเยอะพูดไม่ได้
เขารู้ว่าเราอยู่สารคามเนี่ย
เหี้ยแม่งลามไปบ้านเกิดแล้วเอามึงสารคามดิ
ลืมไหม
ไอ้สัตว์ ตอนนี้ยอดพุ่ง19คนแล้ว
เออ
เราทับมานะครับ แล้วก็ดึงมาฝั่งขวานะครับ
อืม
ฝั่งขวานะครับ ดึงนะครับ
อ๋อฝั่งขวา
แล้วดึงเชือกที่ฝั่งไอ้เงี้ยก่อน
เงื่อน
ที่ว่าฝั่งขวาดึงขึ้นนะครับ
ครับผม
นี่นะครับ
อ่าฮะ
อ่า
มันจะเป็นเงื่อน
ไหนครับเป็นยังไง
มันจะเป็นเงื่อนที่เอาไว้รัดของนะเวลาเราดึงหรือยกนะครับ
อ่
มันจะแน่นนะครับนี่
อ๋
า
นะครับ
อ
อ๋อ
แล้วปกติไว้
ดักสัตว์ได้ไหมดักสัตว์ได้ไหม
ดัก สัตว์ได้ครับ
ไหนสมมติว่าคายออกมาดูดิ
แต่เคี้ยแถวนี้ก็ได้นะครับ
ไหนสมมติคายออกคายออกคายออก
คลายออกก็
อ่า
คลายออกนะครับ
ไงต่อไงต่อ
ขายเหี้ยขายเหี้ยขายเหี้ยไหมขายเหี้ยไหม
ไอ้แล้ว
เล่นเล่น
เมื่อกี้ขอนไม้ตอนนี้กลายเป็นเหี้ย
โอ้ โอเคอันนี้ก็เป็นเงื่อน
เงื่อนลากครับเงื่อนลาก
เงื่อนลาก
เฮ้ยมิสเตอร์เอียน
เดี๋ยวเลย
เงื่อนลาก
แล้ว
ฮัลโหลมิสเตอร์เอียนรู้จักสักเงื่อนไหมครับ
มิสเตอร์เอียนมัดเชือกเป็นไหม มัดเชือกเป็นไหม
อันนี้แนะนำก่อนนะครับนี่คือมิสเตอร์เอียนลาดตระเวน
นี่
ลาดตระเวนนะครับเพิ่งได้แผลไปโอเคก็จบไปแล้วสำหรับเงื่อนที่3นะครับผมอันนี้ก็คือเงื่อน
เงื่อนลากครับ
รากโอเค
ครับผม
เดี๋ยวจะมาดูเงื่อนงำ
เฮ้ยผิดแล้วเรา
อ้าว
เอา
อ่ะ
มันนี่มันเลื่อนปลูกตายแล้วพี่
ชิบหาย
เงินรูดเงินรูด
อ้าวอันนั้นเงื่อนอะไรอ้าวหนุ่มสอนเงื่อนสุดท้ายนะเงื่อนที่4นะพอละ
เงินที่สี่นะครับ
4วันนี้เรา4เงื่อนบอกกินเวลาไป 5-6 นาที
นี่คือเงื่อนที่ทุกคนปรารถนาเวลาเหงา
สี่นะครับเราจะเอาขวาเท้าซ้ายเหมือนเดิมนะครับ
เดี๋ยว
แล้วเราจะวนมานะครับให้ตรงกลางเป็นรูนะครับแล้วงัดขึ้นมานะครับ
ครับ
จะเป็นเงื่อนรูดนะครับ
เดี๋ยว
นี่นะครับ
เขาเรียก
เซนเซอร์
เฮ้ยไม่เอาเด็กดูอยู่ไอ้เหี้ย
ขอโทษครับ
ต้องให้เด็กดูด้วยเหรอ
เนี่ยโดนแบนคลิปแรกก็โดนแบนเลย
ช่องนี้โดนแบนด่วน
เอาแขนมาครับเอาแขนมาครับ
เพิ่ง เปิดคลิปวันแรกคลิปโดนแบน
อ้าวหนุ่มอ้าวโอเค
แบนมาครับ
ผมกำลังฟุ้งเพิ่ง search เมื่อกี้นะครับ
คัด
อ้าวคุณหนุ่มเงื่อนที่4เงื่อนสุดท้ายนะฮะเป็นเงื่อนอะไรเดี๋ยวให้
เงื่อนรูดนะครับ
ขอแขนหน่อย
คุณหนุ่ม
เงื่อนรูดครับเงื่อนรูด
เงื่
ขอแขนหน่อย
อนรูด
ขอแขนหน่อยครับ
ขอแขนหน่อย
แขนมึงเลย
นี่นะครับแขนนี้
ขอแขนหน่อย
โอเค
แขนเจ
ก็ได้ครับแขนนี้ก็ได้ครับ เราจะเอาขวานะครับขวาเหมือนเดิมนะครับขวาหรือ
อ่าฮะ
ขวาครับซ้ายซ้ายขวา
ขวานะครับ ทับซ้ายนะครับ
ครับ
แล้วมันจะแบบว่าอะไรเดี๋ยวงัดขึ้นมานะครับ
แบบว่าจังไหน
งัดขึ้นมานะครับ
ครับ
แค่นี้นะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับผูกปมเลยนะครับเพราะว่าเราเป็นคนมีปมนะครับ
เงื่อนง่ายๆ <laughs> โอเค
โอ้ครับ
อันนี้เอาไว้
อันนี้ไว้ทำอะไร
ผูกปม
เฮ้ยผูกผิดทางครับผิดทาง
จบแล้วคอนเทนต์
ฮึบ
คอนเทนต์นั่นนะ
โอเคนี่เหรอมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับมันจะเป็น
อ๋อเอาไว้ทำอะไรไว้คล้องเหรอ
ขัดเอาไหมผิด
โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวมาถึงเงื่อนสุดท้ายของเราแล้วนะฮะวันนี้เงื่อนอะไรครับคุณหนุ่ม
เงื่อนรูดครับ
ขอ
เงื่อนรูด
ขอมือหน่อยครับ
ขอแขนขอแขนหน่อยขอแขนหน่อย
ขอมือขอมือ
ขอแขน
ขอมือหน่อยขอมือหน่อย
เฮ้ยเหี้ย ไม่ไว้ใจไม่ได้เลย
เอา ต่อเลย
เชือกสองฝั่งนะครับ
โอเค
เหมือนเดิมนะครับขวาขวาขวานะครับขวาทับซ้ายมานะครับ
อ่าฮะ
เดี๋ยวครับบึงอยู่ครับบึงก่อน
มีผูกปมไว้ปลายแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วมันจะอยู่ประมาณทรงนี้นะครับขวาทับซ้ายเราผูกปมไว้นะครับ ให้เพื่อนมันยึดนะครับ
ขวาทับซ้ายซ้าย
แล้วก็สอดเข้ามานะครับ
ขวาทับซ้าย
แล้วก็กลับขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย
เป็นอะไรแบบนี้
นี่นะครับแล้วก็ลูดดึงมาครับไปตาเกียร์ไป
โอเค
โอ้ไม่ใช่งัว
โอเค ก็ จบไปแล้วนะครับไม่รู้ได้สาระหรือไม่ได้สาระบ้างก็
เพื่ออะไรเนี่ย
นะครับผมแต่ว่าเชื่อว่า
ครับผม
มันอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับใครสักคนนะครับผมเวลาไปเดินป่านะสำหรับเงื่อนแบบ
เชื่อว่า
ใช่ครับ
จริงๆว่าทุกคนต้องบินได้แน่นอนถ้าผูกเงื่อนเป็น
มันเกี่ยวอะไรอ่ะ
เย็บมันอ่ะเสียเวลา
จบเลยตัดพอครับขอบคุณครับผม
ล่ำลาก่อนดิ
บ๊ายบาย
เฮ้ยพวกเราแก๊งลาดตระเวน
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมอันนี้เป็นคลิปแรกของพวกเรานะครับผมแก๊งลาดตระเวนนะครับผมพวกเราก็จะ
ครับ
ออกไป แคมปิ้งเดินป่านะครับผมแล้วก็สาธิตวิธีการเอาตัวรอดแบบสนุกๆนะครับแบบไม่ซีเรียสจนเกินไปก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ
แล้วก็ ไม่มีสาระเท่าไหร่นะครับ
ครับผมครับ
เดี๋ยวแตะขอบฟ้าให้ดูนะครับ
สาระอาจจะมีบ้าง
สาระเลวแน่นอนไม่มีเลย ไอ้สาระที่
ครับผมจบแล้วนะ
ก็ถ้า พูดคำหยาบหรือคำไม่สุภาพก็ขออภัยไว้นะ อะไร
ไม่มึงก็ไปดูช่องอื่นดีได้ฮี
นะ มึงไปดูช่องอื่นได้สัตว์
จบแล้ว
ครับ
I'm driving on the left and I'm passing on the right. I hope I see my baby tonight. And no, I ain't leaving home again. ใครต่อใครต่อ
ต่อ
Dun, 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 dun.
เอาต่อนี่ เย้
หนุ่มต่อดิ
We're having lots of fun in Pashan, and we're having.
ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวขอคิดก่อนนะ
อ๋อพระจันทร์
หนุ่มต่อหนุ่ม
We're drinking Sang Som spiced rum.
มองไปพระจันทร์แล้วก็ดูดวงดาว มองเห็นพระจันทร์
ไหนวะ
พระจันทร์นั่นไง
ไหนวะ
เฮ้ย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 
Fucking Pashan.
เฮ้ยไฟพระจันทร์
And I'm driving.
แสงจันทร์สาดส่องลงมาแล้วกระทบสายน้ำ
อ่า
กระทบสายน้ำ
ไอ้เหี้ยแม่งความหมายลึกซึ้งเฉยเลย
โคตรสวยเลย
ลึกซึ้งเฉยเลย
ไม่ได้มีพระจันทร์อยู่บนดวงดาวนี้ มีพระจันทร์อยู่บนฟากฟ้านี้
เออ
ต้องไปที่
พาชัน
พระจันทร์ I'm driving on the left and I'm passing on the right, and I'm on my way to see my baby tonight.
พระจันทร์ ว่าไงบูมครับว่าไงบูมว่าไงบูม
Why you
No,
sing
I ain't leaving home again. I ain't leaving home.
ติดไหมเนาะ ไฟมันไม่ขึ้นมันชื้นอ่ะ
เย่จบแล้วเย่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 